สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 13 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ไบรตันเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 โดยไบรตันได้ประตูจากมิโตมะนาทีที่ 29 ส่วนเซาท์แฮมป์ตันได้ 1 ประตูมาจากดาวส์นาทีที่ 59 ค่ะ ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ผลปรากฏว่าวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธไป 2-4 นะคะ วูฟได้ประตูจากทางด้านของลาเซ่นนาทีที่ 5 และ 69 ส่วนบอร์นมัธค่ะได้ 4 ประตูมาจากทางด้านของคลายเวิร์ดนะคะ ซึ่งยิงจุดโทษไป 3 ประตูด้วยกัน ตั้งแต่นาทีที่ 3 นาทีที่ 18 และนาทีที่ 74 อีก 1 ลูกได้มาจากเคอร์เคสนาทีที่ 8 ขณะที่ทางด้านของ Nottingham Forest ค่ะเฉือนชนะอิปสวิชทาวน์ไป 1-0 โดย Forest ได้ประตูจากจุดโทษของคริสวูดในนาทีที่ 49 นะคะ ขณะที่คริสตัลพาเลซค่ะเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 1-1 พาเลซได้ประตูจากมุนยอสนาทีที่ 90+4 ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของเกฮีนาทีที่ 53 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดถล่มชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปถึง 4-1 นะคะ เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากวิซ่านาทีที่ 25 และอีก 3 ประตูมาจากชาเดอร์นาทีที่ 29 นาทีที่ 45+8 และนาทีที่ 59 ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ได้ 1 ประตูมาจากบัวนานอตเต้นาทีที่ 21 ค่ะ ขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล 2-5 เวสต์แฮมได้ประตูจากวันวิซาก้านาทีที่ 38 และอีเมอร์สันนาทีที่ 40 ส่วนอาร์เซนอลได้ประตูจากกาเบรียลนาทีที่ 10 ทรอสซานาทีที่ 27 โอเดกาดยิงจุดโทษนาทีที่ 34 ฮาแวตยิงในนาทีที่ 36 และอีก 1 ประตูจากการยิงจุดโทษของซาก้านะคะนาทีที่ 45+5 ค่ะ ไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 13 ซึ่งก็ยังลงแข่งขันไม่ครบนะคะลิเวอร์พูลค่ะลงแข่งไป 12 นัดมี 31 แต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งจะลงทำการแข่งขันในคืนนี้ละค่ะส่วนอาร์เซนอลอันดับที่ 2 13 นัดมี 25 แต้มอันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงสนามพบลิเวอร์พูลในคืนนี้นะคะโดยลงแข่งไป 12 นัดมี 23 แต้มค่ะไบรตันอันดับที่ 4 13 นัดมี 23 แต้มเชลซีอันดับที่ 5 นะคะ 12 นัดมี 22 แต้มซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 6 คือฟอเรสต์แต่ทางด้านของฟอเรสต์ลงแข่งไป 13 นัดขณะที่เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 7 นะคะ 13 นัดมี 20 แต้ม อันดับที่ 8 ท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ 12 นัดมี 19 แต้ม แอสตันวิลล่าอันดับที่ 9 19 แต้มนะคะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ 10 ค่ะ 13 นัดมี 19 แต้ม ขณะที่บอร์นมัธอันดับที่ 11 และฟูแล่มอันดับที่ 12 มี 18 แต้มเท่ากัน แต่บอร์นมัธแข่งมากกว่า 1 นัดนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 13 ค่ะ ลงแข่ง 12 นัดมี 16 แต้ม เวสต์แฮมอันดับที่ 14 นะคะ มี 15 แต้ม เอเวอร์ตันอันดับที่ 15 มี 11 แต้ม เลสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 16 ค่ะ มี 10 แต้ม ส่วนอันดับที่ 17 คือคริสตัลพาเลซมี 9 แต้มนะคะ เท่ากันกับอันดับที่ 18 คือวูฟแฮมตันและอีฟสวิชทาวน์อันดับที่ 19 ขณะที่เซาท์แฮมตันอันดับที่ 20 มีเพียง 5 แต้มเท่านั้นค่ะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2567 นะคะ ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านพบกับฟูแล่มในเวลา 20:30 น.และเวลาเดียวกันค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะคะ ส่วนเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าขณะที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำคืนวันอาทิตย์ค่ะลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 23 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ